สิ่งที่ผมได้รับรู้หลังจากการดู Attack on Titan Final ของ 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 Final Season Part สาม ครึ่งแรก <laughs> แล้วเนี่ย คือเอเรนแม่งเบียวอะเบียวในที่นี้ผมหมายถึงเบียว เบียวจริงๆนะครับผม เบียวที่แปลว่าป่วยอะคือแกป่วยทางจิตแบบจริงจังมากเว้ย จากอะไรอะไรที่ประเดประดังเข้ามาทำให้พี่แก mind break ไปแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งความฝัน ความหวัง อิสรภาพ เจตนารมณ์ พลังไททัน อนาคต หน้าที่ศัตรูทั้งนอกทั้งใน อายุขัย และความรู้สึกผิดบาปครับ
ごめん。ごめん。
ผมไม่รู้ว่าในตอนนี้จิตวิญญาณความเครียดแค้นของผู้รับพลังไททันคนก่อนมันกลืนกินเอเลนด้วยหรือเปล่า แต่สิ่งเหล่านี้มันก็เกินพอครับ ที่จะทำให้คนคนหนึ่งเป็นบ้าได้จริงๆ ถ้ายุคนั้นมีจิตแพทย์นะ ผมจะรีบพาพี่แกไปหาหมอให้เร็วที่สุด หรือไม่ก็คอยเป็นเพื่อนคุยที่ปรึกษาปัญหาชีวิตอย่างใกล้ชิดอ่ะ ไม่ให้พี่แกต้องอยู่คนเดียว เขาถึงได้บอกเลยครับว่า อย่าให้คนโง่มีอำนาจ นะ เอเลน สังเกตจากฉากที่ความรู้สึกผิดบาปกับหน้าที่มันตีกันในหัวของเอเรนนะครับ คือสิ่งที่จะทำอ่ะ มันผิด มันบาปมหันต์นะเว้ย เขารู้ แต่มันก็ต้องทำอ่ะ มัน มันไม่มีเวลามานั่งสับสนแล้วอ่ะ อายุขัยของเขาและซีกที่กำลังจะหมด คนข้างนอกมันก็คุยไม่รู้เรื่อง จะยกพวกมาตีเกาะพาราดีอย่างเดียวอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้หายごめんなさいね皆様ที่ต้องโดนผมเหยียบตายกันหมดทั้งโลกนะฮะごめんね
ごめんなさい。
จื้อかわいくてごめんเอออุมาเลคิดจะแต่ごめんเออในเมื่อมันช่วยไม่ได้ ในเมื่อมันต้องทำ เขารู้ว่ามันผิด ก็จะเดินหน้าต่อ แต่ถ้าเพื่อนๆมาหยุดเขาได้ เขาก็จะหยุด มันเหมือนตอนนี้เอเรนอยากให้เพื่อนๆมาหยุดเขาทีอ่ะ มาช่วยเขาออกไปจากตรงนี้อ่ะ จากอะไรอะไรที่มันผลักดัน ให้เขาต้องทำสิ่งที่โหดร้ายแบบนี้อ่ะ แล้วถามว่าสุดท้าย คนที่ไร้อิสรภาพที่สุด คือเอเรนหรือเปล่า